ดิฉันนางสาววิภรัตน์ ยูโซะ ครูกศน.ตำบลนาเกลือ ขอนำเสนอผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ กศน.ตำบลนาเกลือตั้งอยู่ที่ หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเกลือ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีพิกัดตำบล ตำแหน่งที่ตั้งที่ชัดเจน อยู่ใกล้แหล่งชุมชน มีการบันทึกข้อมูลบุคลากร ช่องทางการติดต่อสื่อสาร มีเว็บไซต์ แฟนเพจ เฟซบุ๊ก ที่สะดวกต่อการติดต่อสื่อสาร มีการบันทึกข้อมูลคณะกรรมการกศน.ตำบล มีการรายงานข้อมูลสารสนเทศ มีการจัดทำแผนการดำเนินงาน และมีการรายงานในระบบ ดี เอ็ม ไอ เอส ที่เป็นปัจจุบัน ครูกศน.ตำบลเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆ ดังนี้ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ณ วัดโคกยางหมู่ที่หนึ่ง ตำบลโคกยาง กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติ วันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี ณ สำนักสงฆ์บ้านนาเกลือเหนือหมู่ที่สอง ตำบลนาเกลือ กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันสำคัญของชาติ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ณ บ้านหาดยาวหมู่ที่หก ตำบลเกาะลิบง กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ บ้านหนองเสม็ด หมู่ที่สอง ตำบลคลองชีล้อม และพิธีถวายพวงมาลา และร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ศาลาประชาคม อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลนาเกลือมีนักศึกษาจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปด คน แยกเป็นระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สิบสอง คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ดสิบหก คน สรุปผลการเข้าสอบการสอบของนักศึกษาภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีนักศึกษาจำนวน หกสิบ คน นักศึกษาเข้าสอบจำนวน สี่สิบเก้า คน นักศึกษาขาดสอบจำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด และมีผู้จบหลักสูตรตามเกณฑ์ที่กำหนดจำนวน สิบสี่ คน ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน ห้า คน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสองจุดสามห้า นักศึกษาผู้จบหลักสูตรสามารถนำความรู้ไปใช้ในการดำเนินชีวิต การประกอบอาชีพ และการศึกษาต่อร้อยละ หนึ่ง ร้อย สามารถบรรลุเก้าเป้าหมาย และมีความพึงพอใจจากผู้รับบริการร้อยละ เก้าสิบ อ่านการศึกษาต่อเนื่องจัดกิจกรรมดังนี้ โครงการจัดการศึกษาอาชีพศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนรูปแบบชั้นเรียน จัดกิจกรรมดังนี้ อบรมวิชาการแปรรูปอาหาร ณ บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลนาเกลือ มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน สิบห้า คน โครงการจัดการศึกษาอาชีพศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบกลุ่มสนใจ จัดกิจกรรมดังนี้ เปิดอบรมวิชาการทำอาหารขนม ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า หมู่ที่ สาม ตำบลนาเกลือ อบรมวิชาการตำเครื่องแกงตำมือ ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบทับสาม หมู่ที่ สี่ ตำบลนาเกลือ อบรมวิชาการตำไข่เค็มสมุนไพร ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเกลือ อบรมวิชาการแปรรูปอาหารทะเล น้ำพริกไก่ปู ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบ หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเกลือ และอบรมวิชาการเพาะถั่วงอก ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบ หมู่ที่ สาม ตำบลนาเกลือ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน ห้าสิบเจ็ด คน โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ครูนำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมเรื่องเพศวิถีศึกษา และคุณแม่วัยใส ณ กศน.ตำบลบางสาง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน ห้า คน โครงการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ครูนำนักศึกษาเข้าร่วมอบรมเรื่อง สวนผักรักโลก ด้วยขยะเปียก ลดโลกร้อน ณ กศน.ตำบลบ่อน้ำร้อน อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน สาม คน การจัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องสามารถบรรลุค่าเป้าหมายและมีความพึงพอใจจากผู้เข้ารับบริการร้อยละ เก้าสิบห้า อ่านการศึกษาตามอัธยาศัยจัดกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านกศน.ตำบล มีผู้เข้ารับบริการจำนวน หนึ่งร้อยสาม คน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน มีผู้เข้ารับบริการจำนวน สามร้อยสี่สิบเอ็ด คน ส่งเสริมการอ่านหน่วยบริการเคลื่อนที่รถโมบาย มีผู้เข้ารับบริการจำนวน หกสิบห้า คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน มีผู้เข้ารับบริการจำนวน หกสิบเจ็ด คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด มีผู้เข้ารับบริการจำนวน เจ็ดสิบห้า คน มีผู้เข้ารับบริการรวมทั้งสิ้นจำนวน หกร้อยห้าสิบเอ็ด คน สามารถบรรลุเป้าหมายและมีความพึงพอใจจากผู้เข้ารับบริการคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ งานภาคีเครือข่ายร่วมกิจกรรมต่างๆดังนี้ กิจกรรมโครงการคลองสวยน้ำใสด้วยน้ำใจชาวบ้าน ณ ท่าเรือบ้านต้าตุ้เมฆหมู่ที่ ห้า ตำบลนาเกลือ ร่วมอบรมเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตยระดับตำบล ณ อาคารกอซิมบี้ เทศบาลเมืองกันตัง และเดินรณรงค์ส่งเสริมการเลือกตั้งในพื้นที่ตำบลนาเกลือ ร่วมประชุมและเปิดศูนย์คัดกรองยาเสพติด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาเกลือหมู่ที่สี่ ตำบลนาเกลือ เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องสวนผักรักโลกด้วยขยะเปียกลดโลกร้อน ณ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพบ้านมดตะนอยหมู่ที่สาม ตำบลเกาะลิบง ร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืน ณ บ้านอาดทรายขาวหมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาเกลือ และเข้าร่วมกิจกรรมกับหน่วยงานอื่นๆในวันสำคัญต่างๆ การดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนมีกิจกรรมโครงการต่างๆดังนี้ โครงการกศน.ปักหมุดรุกถึงที่ลุยถึงถิ่นลงพื้นที่ติดตามผู้ขาดโอกาสทางการศึกษาและผู้พิการในพื้นที่ โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุเพื่อพัฒนาสมรรถนะทางร่างกายจิตใจและสมองของผู้สูงอายุ กิจกรรมกิจกรรมสี่มิติณหมู่ที่หกตำบลเกาะลิบง มีผู้เข้ารับบริการและผู้จบหลักสูตรจำนวน สิบห้า คน โครงการพาน้องกลับมาเรียน ติดตามนักเรียนที่ออกกลางคัน เพื่อให้ได้เข้ารับการศึกษาต่อจนจบระดับการศึกษาภาคบังคับ โครงการรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสสในพื้นที่ตำบลนาเกลือ โครงการอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการ โครงการสถานศึกษาปลอดภัย พิธีมอบธง กศน.สถานศึกษาปลอดภัยไร้สารเสพติด โครงการสำรวจทำเนียบคลังภูมิปัญญาผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โครงการอบรมที่ปรึกษาชมรมอาสายุวกาชาดแบบออนไลน์ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โครงการพัฒนาบุคลากรนักศึกษา กศน.ด้วยกระบวนการกีฬาต้านยาเสพติด โครงการอบรมหลักสูตรพัฒนาและยกระดับศักยภาพอาสาสมัคร กศน.จังหวัดตรังรุ่นที่สอง งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายมีดังนี้ ร่วมกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง หมู่บ้านยั่งยืน ณ บ้านอาดทรายขาว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลนาเกลือ รับการติดตามศูนย์การเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา รับผิดชอบฐานการเรียนรู้ สาระทักษะการเรียนรู้ นำนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในวันสำคัญของชาติ ณ สำนักสงฆ์บ้านนาเกลือเหนือหมู่ที่สอง ตำบลนาเกลือ โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ โครงการวิทยาศาสตร์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมสำนักงานกศน.จังหวัดตรัง โครงการพัฒนาบุคลากรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน หลักสูตรเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ระหว่างวันที่ หนึ่ง ที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรมอาไซแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา คณะกรรมการจัดทำตรวจสอบข้อมูล จี พี เอ นักศึกษา สำเร็จหลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมแข่งขันและคัดเลือกนักกีฬาประเภทกรีฑา ณ สนามกีฬาตินสุรานนท์ อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา คณะวิทยากรโครงการกาชาด อาสาสมัครยุวกาชาดหลักสูตรปฐมพยาบาลและหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ ร่วมประชุมโครงการปลูกฝังจิตสำนึกรักสามัคคีและส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอกันตัง Best Practice กศน.ตำบลนาเกลือ โครงการจัดการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.ตำบลนาเกลือ จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานการเรียนการสอนทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ ณ กศน.ตำบลนาเกลือ หมู่ที่ ห้า ตำบลนาเกลือ อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง จากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาส่งผลให้ผู้เรียนนำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง ทั้งด้านการศึกษาและด้านการประกอบอาชีพ ดังนี้ ด้านการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี หนึ่ง นางสาวอุศนาบูรณจันทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต สอง นางสาวสุวจีบุญสมาน จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะศิลปศาสตร์ สาขาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกการพัฒนาเด็กปฐมวัย จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สาม นางสาววริษาแดหวา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์สังคมศาสตร์ สาขาภาษาไทยเพื่ออาชีพ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช สี่ นายศรีเจริญบูรณจันทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ เอกบริหารรัฐกิจ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ห้า นายเทวินเปอร์สม จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะรัฐศาสตร์ เอกบริหารรัฐกิจ จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง หก นางสาวชุติมาจิเหลา จบ พวส สาขาการบัญชี วิทยาลัยอาชีวศึกษา โพลีเทคนิคตรัง ด้านการประกอบอาชีพดังนี้ หนึ่ง นายฐานิต อัจฉิมารังสี ตำแหน่งพนักงานราชการ สถานที่ทำงาน สำนักงานป่าชายเลนที่ สิบหก ตำบลกันตัง สอง นายซิมลีเอบ ตำแหน่งกำนันตำบลนาเกลือ สาม นายปรีชาอาเดน ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านบ้านต้าตุเมฆ สี่ นางสาวมินตรา หมาดสิทธิ์ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สถานที่ทำงานโรงเรียนบ้านต้าตุเมฆ ห้า นางสาววัลลีไขสะ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง สถานที่ทำงานโรงเรียนบ้านต้าตุเมฆ หก นางสาวนิสาชนยูโซะ ตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายสถานที่พัก สถานที่ทำงาน โรงแรมกระบี่อพาร์ตเมนต์ จังหวัดกระบี่ เจ็ด นางสาววนิดาจิงู ตำแหน่งเชฟอาหารไทย อยู่ที่เกาะกระดาน ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง แปด นางสาวพิรมยาจิเหลา ตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาล ณ โรงพยาบาลตรัง จังหวัดตรัง จากการจัดกิจกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเอง และยกระดับคุณภาพการศึกษาของคนในพื้นที่ให้จบการศึกษาในระดับที่สูงขึ้น ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้พากเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้ รู้สร้างงาน ขอบคุณค่ะ